ตอนที่ 2993 สห ฝนหล่นลงมาบนหลังคามันตกลงบนกระดานหินและสร้างฟองอากาศ มองออกไปด้านนอกมีบ้านเก่าอยู่บนยอดเขา ยังมีภูเขาอีกหลายลูกฝนสร้างชั้นของหมอกที่ปกคลุมภูเขา กระทืบ ฝนตกหนักมากประตูบ้านเก่าเปิดออกเนื่องจากบ้านเก่ามากประตูจึงส่งเสียงดังแม้แต่เสียงฝนที่ตกหนักก็ไม่สามารถดับลงได้ ประตูบานใหญ่ของบ้านหลังเก่าถูกผอและก็เปิดออก สิ่งแรกที่ปรากฏคือรองเท้าส้นสูงสีแอดงคู่ที่สง่างาม ถัดมาเป็นขาหยกขาวเนียนและกี่เพ้าสีแดง ผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดกี่เพ้าสีแดง เธอถือร่มสีแดง เธอเดินเข้าไปในบ้านด้วยร่างกายของเธอกระดิกอย่างเย้ายวน ผมของเธอเหมือนเมฆ หมอดูเจ้าจะซ่อนอีกนานแค่ไหน หญิงชุดแดงที่มีร่มสีแดงเดินเข้ามากลางลานบ้านเก่า เธอมองไปที่สิ่งที่อยู่ในบ้านและพูดคำของเธอเหมือนผี เสียงของเธอแผ่วเบาแต่สายฝนก็ยังไม่สามารถปิดบังได้ ห้องมีประตูที่มีดอกไม้แกะสลักอยู่ มันถูกผอและก็เปิดออกชายชราคนหนึ่งก้าวออกไปพร้อมกับธง อีกมือหนึ่งของเขากำมระไวไว้ เขากำลังนั่งอยู่บนโต๊ะสี่เหลี่ยมที่พังทลาย หลังจากดื่มสุราแล้ว เขาก็มองไปที่หญิงชุดแดงซึ่งอยู่ข้างนอกแล้วพูดว่า ถ้าฉันสามารถซ่อนได้1 ชั่วโมง ฉันจะซ่อนเป็นเวลา1 ชั่วโมง ถ้าฉันสามารถซ่อนอีกสักวินาที ฉันจะซ่อนตัวอีกสักวินาที ฉันยอมอยู่ให้นานที่สุดดีกว่าตาย ถ้าฉันสามารถอยู่ได้นานขึ้นอีกหน่อย ฉันจะอยู่ได้นานขึ้นอีกหน่อย ฝนตกมากเกินไปร่มนั้นต่ำมากดังนั้นจึงไม่มีใครเห็นว่าผู้หญิงชุดแดงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ทว่าร่างกายที่โค้งมนหน้าขันของเธอและผมสีดำยาวซึ่งดูราวกับน้ำตกก็สะดุดตามาก คนหนึ่งอาจมองไม่เห็นหน้าเธอแต่อีกคนจำเธอได้ ฉันเกรงว่าคุณจะชอบความตายมากกว่าการมีชีวิต ผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างเย็นชาขณะยืนอยู่กลางสายฝน ชายชราหัวเราะและพูดว่า นั่นหมายความว่าคุณมาที่นี่เพื่อรวบรวมชีวิตของฉัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่นหรือไม่ หญิงชุดแดงกล่าว นั่นจะเป็นตัวตัดสินว่าฉันจะปลิดชีวิตคุณหรือเปล่า ชายชราหยิบน้ำเต้าและดื่มสุราอีกจิบ เขาหรี่ตาขณะถาม ฉันพูดถูกหรือเปล่า เธอพูดถูกแต่ก็ไม่ถูกต้องด้วย หญิงชุดแดงตอบ ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูดจริงๆ ชายชราหัวเราะพลางถามว่า อันไหนถูกอันไหนไม่แม่น หญิงชุดแดงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า คำทำนายที่เจ้าทำเพื่อนายของข้านั้นแม่นยำมาก วังเทพปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่อีกครึ่งหนึ่งไม่ถูกต้องวังเทพไม่ทะลุทะลวงพวกเขายังคงปราบปรามเต็มฟ้า ชายชราหมอดูหัวเราะ อาจารย์รีบเกินไปยังไม่ถึงเวลาเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวเท่านั้น หญิงชุดแดงกล่าว แม้แต่วิหารเทพแห่งการทำลายล้างก็ยังไม่ถูกทำลาย ฉันไม่เห็นว่าห้องโถงจีโนจะถูกทำลายใน1 เดือนได้อย่างไร เมื่อถึงเวลาเจ้าจะเข้าใจ ชายชราหมอดูดูหมองคล้ำเขามองไปที่หญิงชุดแดงและกล่าวว่า แต่ฉันแนะนำไว้ก่อนนายของคุณจะต้องทำตามที่ชายชราบอก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคำทำนายจะเป็นจริง ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ หญิงชุดแดงกล่าว นายของข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น มันเกี่ยวอะไรกับการทำลายวังเทพ คนนั้นมีความสามารถแต่เขาไม่เคยไปถึงระดับนั้นเลย ด้วยพลังของเขาเขาไม่สามารถทำลายวังเทพได้ การทำนายชะตากรรมของใครบางคนไม่ใช่เรื่องง่าย ชายชรายอมแลกทั้งชีวิตเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นี้ เกี่ยวกับความก้าวหน้าผมผู้เฒ่าไม่สามารถทำนายได้ทั้งหมด ถ้าไม่เชื่อชายชราไม่ต้องทำมัน ชายชราหมอดูพูดราวกับว่าเขาไม่สนใจ ฉันหวังว่าคุณคิดถูกมิฉะนั้นคุณควรรู้ว่าถ้าคุณทำให้อาจารย์โกรธแม้ผู้ชายคนนั้นในห้องโถงจีโนจะไม่ช่วยคุณ จากนี้ไปคุณอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงวันนั้นคุณสามารถทำนายชีวิตของคุณได้ คุณไม่สามารถตำหนิคนอื่นได้ หญิงชุดแดงหันหลังและจากไปหลังจากพูด ท่ามกลางสายฝนเธอเดินจนสายฝนมาบดบังทัศนวิสัยของร่างกายเธอ ชายชราหรี่ตาและมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสายฝน เขาพูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ต้องการพวกคุณคิดว่าคุณสามารถหาฉันเจอและดักจับฉันที่นี่จริงๆไหมคุณประเมินฉันต่ำไปจริงๆฮันจินจือ ขณะที่เขาพูดชายชรากำลังถือน้ำเต้าและผ้าซึ่งมีคำว่า พรหมลิขิตเขียนไว้เขาเดินออกจากห้องนั่งเล่นและมุ่งหน้าไปยังลานหลังบ้านเก่า หยาดฝนหยดจากชายชราทำให้เสื้อผ้าและผมของเขาเปียกเฉพาะผ้าที่บอกโชคลาภไม่ได้สัมผัสกับน้ำ ราวกับมีภูมิต้านทานต่อฝน ชายชราเดินไปที่ส่วนที่ไกลที่สุดของลานซึ่งเป็นจุดสูงสุดของภูเขา เขาโบกมือและเดินไปสองสามวงในสนาม หลังจากนั้นไม่นานเขาก็คำนวณบางอย่างเขาหยุดครู่หนึ่งก่อนจะวางผ้าลงในช่องว่างของกระดานหิน เขาเดินย้อนกลับมา2-3 ก้าวแล้วมองดูผ้า เขาแก้ไขมุมและตำแหน่งเขาพูดด้วยท่าทางพึงพอใจ จุดจบไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโชคชะตา ฉันฮันจินจือไม่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ช่วงเวลานั้นเป็นจุดจบ หลังจากนั้นชายชราก็เดินกลับเข้าไปในห้องนั่งเล่น เขานอนบนเตียงที่หักและหาวเขาพอละออยหลับไปอย่างรวดเร็วฮานเซอร์นอและไปคิงพูดอยู่ครู่หนึ่ง ฮานเซอร์นอออกจากสนามดาวเคราะห์น้อยไบคิงต้องการฆ่าโมเมนต์ก็อดดูเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขารู้ความสัมพันธ์ระหว่างฮานเซอร์นอกับโกลเด้นโกรเลอไรดังนั้นเขาคงรู้ว่าฮันเซอร์นอกำลังวางแผนที่จะช่วยโกลเด้นโกรเลอไร ไปคิงยังกล่าวอีกว่าเขามีวิธีที่จะทำลายเวลาที่อำนาจของพระเจ้าที่อ้างสิทธิ์โกลเด้นกราเลอร์ซึ่งจะทำให้โกลเด้นกราเลอร์เป็นอิสระจากนั้นเขาก็สามารถใช้พลังของโกลเด้นกราเลอร์เพื่อต่อสู้กับโมเมนต์ก็อดได้ หลังจากที่ทุกอย่างมารวมกันไบคิงวางแผนที่จะฆ่าโมเมนต์ก็อดไปคิงมีคำขอหลังจากที่พระเจ้าถูกฆ่าตายไปชั่วขณะเขาก็อยากจะเป็นคนที่จะนำอาวุธประจำตัวของพระเจ้าไป ฮันเซอร์นอไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนั้นเขาขาดความมั่นใจในการฆ่าโมเมนต์ก็อดด้วยตัวเองถ้ามันได้ผลเขาก็โอเคที่จะให้อาวุธประจำตัวของพระเจ้าไปคิงในแผนของไบคิงเขาจำเป็นต้องมีดอลลาร์ทำเขาต้องร่วมมือกับฮันเซอร์นอด้วยซึ่งนั่นทำให้ฮันเซอร์นอลำบากมาก ไบคิงรู้เพียงว่าดอลลาร์เป็น Holy Baby เขาไม่รู้ว่าดอลลาร์คือฮันเซอร์นอด้วย เขาเห็นฮันเซอร์นอไปช่วยโกลเด้นกราเลอร์และเขาก็เห็นด้วยกับพลังของฮันเซนเช่นกันเขาขอให้ดอลลาร์ติดต่อฮันเซอร์นอเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปช่วยเหลือพวกเขา ฮันเซอร์นอคิดว่าไปคิงรู้ความลับของเขา เขาจึงถามเขาหลังจากคำอธิบายของไบคิงเขารู้ว่าเขาไม่มีเงื่อนงำไบคิงรู้เพียงว่าดอลลาร์เป็น Holy Baby และ Holy Baby มาจากสเปซการ์เด้นดังนั้นเขาเดาว่าดอลลาร์เป็นเพื่อนที่ดีของฮันเซนและต้องการให้เขาติดต่อฮันเซน ไบคิงไม่เคยจินตนาการถึงเครื่องตกผลึกและซีโนเจเนอิกอจะเป็นบุคคลเดียวกัน ฉันจะไปหาฮันเซอร์นอให้เขาได้ที่ไหน ฮันเซอร์นมีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว แม้ว่าสเปซการ์เด้นจะมีชนชั้นสูงมากมาย แต่ก็ไม่มีใครพัฒนาเต็มที่เขาไม่พบใครที่สามารถปลอมตัวเป็นฮันเซนหรือดอลลาร์ได้ บทที่ 2994 สิ้นสุดความปรารถนาย้อนกลับไปที่สเปซการ์เด้นฮันเซอร์นอรู้สึกไม่สบายใจกับสถานการณ์ แม้ว่าเขาจะสามารถใช้ตัวตนของฮันเซนเพื่อปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้แต่ฮันเซนก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยโกลเด้นกราเลอร์นี่เป็นโอกาสที่ดีถ้าเขาปฏิเสธข้อเสนอไบคิงอาจสงสัยแม้ว่าดอลล่าและฮันเซนจะดูแตกต่างกันแต่คนทั่วไปจะไม่สงสัยว่าพวกเขาเหมือนกันน่าเสียดายที่คนอย่างไบคิงรู้ว่าดอลล่าเป็น Holy Baby หากดอลล่าและฮันเซนไม่สามารถปรากฏตัวพร้อมกันได้เขาก็อาจเริ่มคิดว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ ฮันเซนคิดว่านี่มันลำบากเกินไปสำหรับฉันแต่ฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องปฏิเสธข้อเสนอเขาไม่สามารถคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมได้ ถ้าเขารอมนุษย์และวิญญาณอื่นพัฒนาต่อไปเมื่อถึงเวลาที่เขาเป็นพระเจ้าที่แท้จริงเขาสามารถหาคนอื่นมาปลอมตัวเป็นเขาได้ตอนนี้มันยากเกินไป บ้า บ้า ขณะที่ฮันเซอร์นอกำลังคิดเขาก็ได้ยินเสียงหึ่งหึ่งราวกับมีบางอย่างกระพือปีกข้างหูของเขาอย่างรวดเร็ว เขามองใกล้ขึ้นเขาไม่รู้ว่ามันปรากฏขึ้นเมื่อใด แต่มีผึ้งตัวเล็กอยู่ข้างๆเขา ฮันเซอร์นอคิดว่ามันแปลกผึ้งซีโนเจเนอีกอสามารถบินไปที่นั่นได้อย่างไร ที่เขาอาศัยอยู่ได้รับการคุ้มครองจากใบเสมา พันธุกรรมในระดับนั้นไม่สามารถเลี่ยงผ่านใบเสมาได้ ปาง ผึ้งน้อยกลายเป็นควันและเด็กหญิงตัวเล็กๆที่สวยงามก็ตกลงมาเธอตกลงไปในอ้อมแขนของฮันเซน ฮันเซอร์นอพบว่าเป็นเป่าเอ๋อที่ล้มลง เบาเออร์ เธอสวมแว่นกันแดดขนาดใหญ่ บาโอเออร์กำลังเกาะคอของฮันเซนเธอหัวเราะและถามว่า พ่อคะช่วงนี้หนูไปไหนมาคะทำไมหนูไม่เล่นกับเป่าเอ๋ออีกล่ะ ฉันเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เอง ฮันเซอร์นอคิดอะไรบางอย่างเขาตบขาและเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ลืมแว่นกันแดดไปได้ยังไง ในเวลาต่อมาฮันเซอร์นอพัฒนาความตื่นเต้นอย่างมาก เขาหยิบบาโอเออร์ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและถามว่า บาโอเออร์คุณสามารถใช้แว่นตาเหล่านี้เพื่อให้ดูเหมือนพ่อได้หรือไม่ เป่าเอ๋อเอียงศีรษะด้วยความสงสัยขณะที่เธอถาม ฉันทำได้แต่ทำไมฉันถึงอยากหน้าเหมือนคุณล่ะ อย่าถามแบบนั้น ฮันเซอร์นอพูด บอกผมมาเร็วๆว่าคุณจะเป็นผมได้นานแค่ไหน 1 เป่าเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ร่างกายที่เปี่ยมด้วยพลังของเธอนั้นแข็งแกร่ง หากฉันอยากเป็นเธอจะต้องเสียพลังไปมากทีเดียวมันจะคงอยู่ได้ประมาณ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง นั่นเกือบพอแล้ว ฮันเซอร์นอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ลองเป็นพ่อตอนนี้สิ บ่าวก็ใจดีมาก เธอใช้แว่นกันแดดสแกนหาฮันเซอร์นอ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็กลายเป็นฮันเซอร์นอได้สำเร็จ ใช้อันนี้ได้ไหม ฮันเซอร์นอยื่นมือออกมามือของเขามีเปลวไฟแห่งพระสูตรเหลืองซวน แบบนี้ บาโอยื่นมือออกมามือของเธอก็เหมือนกับเขาเธอมีเปลวไฟเอ็กอวนเยลโล่ซูทราส ฮันเซอร์นมีความสุขมากเขาใช้จีโนอาร์ตไม่กี่อย่างในไม่ช้าเขาก็พบว่าจีโนอาร์ตที่บาโอสามารถใช้ได้คือศิลปะเกี่ยวกับพันธุกรรมของเขา ได้แก่บลัดเพาส์สุตรา เอ็กอวนเยลโล่สุตราและจาเดสกินเธอสามารถใช้จีโนอาร์ตเหล่านั้นได้ ดงซวนสุตราและเดอะสตอรี่ออฟเจเนสเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถโยนได้ ฮานเซนใจเต้นแรงเขาเปลี่ยนเป็นโหมดการต่อสู้แบบผสมผสานและบอกบาโอว่า แล้วนี่คุณดูคล้ายกับฉันไหม บาโอใช้แว่นกันแดดของเธอและสแกนหาเขาอีกครั้ง เธอประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนเป็นโหมดชาวต่างชาติของฮันเซนเหมือนเมื่อก่อนขณะที่เธออยู่ในโหมดซีโนจีน เธอสามารถใช้จาเดสกินและบลัดเพาส์สุตราเท่านั้น เธอยังไม่สามารถใช้สูตรดงซวนสุตราและ The Story of Genesis ได้ เกี่ยวกับโหมด Super God Spirit ไม่ว่าเธอจะอยู่ในโหมดใดบาโอก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ฮันเซนคิดว่า ก็พอแล้วเป่าเอ๋อสามารถใช้โหมดมนุษย์ต่างดาวเพื่อปลอมตัวเป็นดอลลาร์ และฉันจะออกมาแสดงตัวเป็นฮันเซน เขามอบแหวนดอกบัวปีศาจเกราะกระดูกฟ้าและค่าค้อนฟ้าเพื่อดูว่านางจะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ บาโอใช้แหวนดอกบัวปีศาจและเกราะกระดูกท้องฟ้า แหวนดอกบัวชั่วร้ายฉายแสงสีม่วง มันกลายเป็นเงาสีม่วงที่ปกคลุมร่างกายของเธอ นี่คือดอกบัวปีศาจใบเสมามันมีความต้านทานที่ดีต่อทุกพลัง เป็นสิ่งที่ดีเพื่อความอยู่รอด กรอบกระดูกฟ้ามีแสงมีดมันเหมือนกับไฟมีดหลายเล่มที่ปกป้องบาโอเกราะกระดูกฟ้าเป็นอาวุธหายากมากที่สามารถโจมตีและป้องกันได้แสงมีดปกป้องร่างกายเพื่อให้การป้องกันที่ทรงพลัง และแสงมีดก็เหมือนกับเลื่อยที่สามารถโจมตีสิ่งของได้ มันมีพลังมาก ค้อนสังหารฟ้าสามารถทำลายพื้นที่ได้ในการโจมตีครั้งเดียว พลังที่มันครอบครองนั้นไร้สาระ ใบเสมาใดๆจะแตกภายใต้ค้อนคิวสกาย เมื่อบาโอเข้าสู่โหมดซีโนจีนเธอมีพลังมากด้วยอาวุธประจำตัวของพระเจ้าทั้งสามนี้และฉันอยู่ข้างๆเธอเธอน่าจะสบายดีเธอจะไปถ้ามีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นฮันเซอร์นอคิดว่ามันเป็นไปได้เขาอธิบายสิ่งต่างๆให้เธอฟังหนึ่งครั้งและถามว่าเธอต้องการเข้าร่วมหรือไม่ บาโอสามารถเป็นดอลลาร์แดดได้มันจะสนุกมากบาโอจะรักมันบาโอดูตื่นเต้นมาก พลังของโมเมนต์ก็อดนั้นคาดเดาไม่ได้ ฮันเซนกล่าวกับบาเวอร์ คุณต้องระวังฟังคำสั่งของฉันคุณจะเข้าสู่วิหารเทพในภายหลัง และคุณจะเป็นคนแรกที่ออกไปคุณไม่สามารถเสี่ยงที่จะต่อสู้กับโมเมนต์ก็อดแค่แซงทำเป็นแล้วเหวี่ยงค้อน 2-3 ครั้ง พ่อของคุณมีได้สิ่งนี้ นางฟ้าตัวน้อยกำลังดื่มของเหลวจีโนโดยแกลลอน และเธอก็เกือบจะหมดแรงแล้วเธอคงจะยังไม่ทันและทำในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการต่อสู้ในวิหารเทพนั้น วันรุ่งขึ้นฮันเซอร์นอต้องพบกับราชินีจิ้งจอก เขากลายเป็นดอลลาร์และสวมมงกุฎเทพสวรรค์ เขากลับไปที่วัดเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง วัดเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเพิ่งเปิดฟ็อกควีนแอบมาที่หน้าวัดเทพขณะที่ยังอยู่ข้างนอกเธอพูดว่า ฉันชื่อฟ็อกควีนได้โปรดให้ฉันพบคุณ Mister God of Wealth เข้ามา ฮานเซอร์นอยืนอยู่บนแท่นบูชาของเขา เขาดูจริงจังมากเมื่อเขาพูด สวัสดีครับนาย หลังจากฟ็อกควีนเข้าไปในวัดแล้วเธอก็โค้งคำนับ สิ่งที่ฉันสัญญากับคุณนั้นเป็นไปได้ ฮานเซอร์นอพูดอย่างเย็นชา คุณสงสัยในพลังของฉันหรือเปล่า ฉันไม่เคยคิดฝันว่าจะทำเช่นนั้น แค่กระจกแห่งโชคชะตานายสปินเท่านั้นที่สำคัญเกินไปสำหรับเผ่าพันธุ์ฟอกนั่นคือเหตุผลที่ฉันรู้สึกประหม่ามาก ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฟอกควีนกลัวมากขณะที่เธอโคลงเพลงในขณะเดียวกันเธอก็ตื่นเต้นมาก พึ่งเอาสิ ฮานเซนใจเต้นแรงกระจกแห่งโชคชะตานายสปินปรากฏขึ้นในอากาศมันบินไปทางฟอกควีน เมื่อราชินีจิ้งจอกมีกระจกแห่งโชคชะตา9สปินอยู่ในมือ มงกุฎเทพสวรรค์ก็แสดงข้อความในหัวของฮันเซน สมหวังสมปรารถนารับอายุขัย300รายมีข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับมาสเตอร์และสอเลฟ อายุขัยหลายปีบินออกจากฟ็อกควีนและไปหาฮันเซนฮันเซอร์นอเห็นอายุขัยของเขาเพิ่มขึ้น เขามีอายุขัยอีก300ปีอายุขัยรวมของเขาเกือบ 3,000 ปีแล้ว ฮันเซอร์นอยังเห็นว่าหน้าผากของราชินีจิ้งจอกมีเครื่องหมายว่าเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย มันมีการเชื่อมต่อพิเศษบางอย่างกับมงกุฎต่อเทพสวรรค์